ผมนึกว่าสายยอดสังคมวันนี้จะมาเล่นสกายวอลนะครับสกายไลน์วอลนะครับ ฟังปากผมนะครับสกายวอลนะครับ
เร็ว แม่เข้าเร็วเดี๋ยว เข้าแม่
เดี๋ยวผมขอตัดรอคลิปนะครับ มาเจอกันนะครับหลังจากเมื่อกี้ผมคุยกับแม่อยู่นะครับ เฮ้ยงั้นผมต่อขอตัด มาต่อกันนะครับหลังจากเมื่อกี้ผมใส่รหัสไปแล้วนะครับ ให้มายืนตรงนี้นะครับมันในใน
มามา
ใน ใน ห้องของเรานะครับ
จบได้ไปไปก่อนแล้วค่อยกลับมา ไม่จะโยนแล้วเด็กของแม่แล้ว
มาเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่ง
อันนี้ดูเพลงอีกกลับมาดูเพลงแม่อีกเสียยัง
เพิ่งลงหรอก ขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับแม่อยู่
เร็วเดี๋ยวหนังแม่ตึงเออเดี๋ยวเพลงแม่ตึงแม่จะดูเพลง
เข้ามาแล้วนะครับ การปั๊มไฟนะครับ กดไปแบบนี้ ไปแบบนี้สองครั้งนะครับ เอ้ย สามครั้ง สี่ครั้ง หน้า อยู่สามครั้งนะครับ โอ้ my god สุนัขครับ เออ ตอนนี้ตรงไหนอีกนะ อ๋อมีสองกล่องนี่นะ เอาไปให้หมดเลย เสื้อเกราะ
เย่
ไม่อยากดังได้ไหม เย่ ได้แล้วนะครับ เฮ้ย โอ้
เร็ว
แป๊บหนึ่ง อืมก่อน ห้าสี่ไอ้ ที่ตกอ่ะ ไม่รู้ครับเมื่อกี้อยู่ดีมันตกนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ มันแหลก โอ้ งั้นผมขอไปเล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับ เช็คมาเช็คชงชวงแชะชุม โอ้ติดดิน ไปไปเล่นกันเลย ก็ก็เดินลืมไปมันจะมี ที เอ็น ที ด้วยนะครับ ที เอ็น ที ปิ้ว
ประชาชน ประชาชนไหนบอก
นี่นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ปั๊ม ปั๊มได้หนึ่งแล้วนะครับ ชอบสองแล้ว เออ หายไปไหน ตึ๊บเพชร เอ เออ
เฮ้ย
ไม่เอานะครับเส้นนั้นผมไม่ชอบ เพื่อพลังเพื่อพลัง มันเรียกคลิปหลายเลย
ศูนย์หมดเลย
กาก็สองพยางค์นี่หว่า ไม่นะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้ผม ผมดูไอ้หนูอยู่
ติดแอคเลย
ขอไปนะครับเสียงแม่ผมนะครับ อืม อืมอืมอืม ขุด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  จุบ
เฮ้ย
อ้าว ไม่ทุ่มบอกไม่ได้แล้วนะครับอะไรแล้วครับ อะไรนะครับบอกน้อยนะครับ เออ เออโอ้ย
อ่าจบแล้วไป
อุ้ยตก อ่า
จบอะไรของน้อง จบอะไรของน้องล่ะลูก
จบไปเลย
ดึกดึกแล้วน้องไม่มีแล้วเดิน
อืมเดี๋ยวผมจะตัดตัดต่อคลิป มาพบกันอีกแล้วนะครับต่อกันเลยนะครับ เว้ยใช่จี เฮ้ย ผมไปเปิดตรงนี้แล้วก็ไปข้างบนนะครับเยอะมากเลยข้างบน เอ้ยเสียว สิบ เก้า แปด เจ็ด หกห้าสี่ สองหนึ่งไป ลน คูกองได้ดาบเพชร ตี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 
ก็ว่าแต่ว่ามวยเล่นเกม
อืมอืม ไม่รอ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 อย่าเปิดกล่อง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  กล่องเปิดปุ๊บได้ดาบเพชรนะครับตีเลยนะครับ เราจะลองกล่องนะครับเฮ้ย เอาเฮ้ยโปนี่วะ ไปเลยดีกว่า ไปเลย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  ใครขุดวะครับ ใครขุดวะ อุ้ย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 มันก็มีว่ะดาบเพชรน่ะดาบเพชรน่ะใครขุดวะ ดาบเพชรน่ะ ดาบเพชรน่ะดาบเพชรน่ะดาบเพชรน่ะ ดาบเพชรน่ะดาบเพชรน่ะดาบเพชรน่ะ อุ้ย ตาย ไป งั้นผมขอจบคลิปเพียงนะครับสวัสดีครับไม่บลาโทษโทษกดผิดนะครับ